สวัสดี ซี อี โอ ที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ ผมกำลังผ่อนคลายชมวิดีโอ YouTube และเผอิญได้พบกับข้อคิดที่น่าสนใจมากที่อาจพลิกมุมมองชีวิตของคุณครั้งใหญ่ มาดูกันเถอะ บางครั้งพี่น้องก็ทำให้เราประหลาดใจด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินคาด เรื่องราวนี้มีพี่น้อง ความรัก การทรยศก็ประมาณนั้น และเงินพอที่จะซื้ออาหารสำหรับแฮมสเตอร์ได้ทั้งปี มาหมุนวงล้ออารมณ์ด้วยกันเถอะ ดีไหม น้องชายของผมพูดว่าอยากกลับบ้าน
My brother says, don't come home.
บอกให้ผมไปเจอกับ
He says to meet up with me,
เขาและเขาให้เงินก้อน
and he gives me the last like sixty-three dollars and fifty cents in my bank account.
สุดท้ายหกสิบสามดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ที่เหลือในบัญชี ธนาคารของเขา เขาเป็นน้องชายของผมแล้วเราไม่ได้สนิทกันมากนะ แต่ มันมีความหมายมากสำหรับผม
We didn't get along that much.
และเขาพูดว่า
And it just meant a lot to me.
พี่อยู่ที่นี่ไม่ได้
And he said, you can't stay here, you gotta go.
พี่ต้องไป
I made my first million at twenty-seven.
ผมทำเงิน ได้ล้านแรกเมื่ออายุ ยี่สิบเจ็ด แต่ตอนที่ผมอายุ
When I was twenty-six though, or twenty-five, he was a mechanic and he was supposed to buy the shop he was working at.
ยี่สิบหกหรือ ยี่สิบห้า ปีเขายังเป็นช่าง ยนต์และเขาต้องซื้อต่อร้านที่ เขาทำงานอยู่ เขาทำงาน
He worked his butt off so much that the shop turned around.
อย่างหนักจนร้าน นั้นกลับมามีกิจการดี ขึ้นแต่คนที่ตั้งใจว่าจะขาย
The guy that was supposed to sell it decides one day after he's been there for four years, I don't want to sell it.
ร้านนั้นอยู่มา วันหนึ่งก็ตัดสินใจ ว่าฉันไม่ อยากขายแล้ว
So he calls me up and he goes, I'm leaving.
หลังจากที่เขาอยู่ที่นั่นมาสี่ปีและเขาก็โทร
I don't want it.
หาผมและบอกว่าฉันไม่อยู่แล้ว
So what do you want to do? He's like, uh,
ฉันไม่อยาก จะผมถามว่าแล้ว
real estate, I guess.
นายอยากจะทำอะไรเขาก็ตอบว่าอสังหาริมทรัพย์
And I wrote him a check for a hundred seventy-three thousand dollars. It was all the money I had in my bank account.
มั้งแล้วผมก็เขียนเช็คให้เขา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ทั้งหมดที่ผมมีในบัญชี เพราะเขาให้ผมยืม หกสิบสาม ดอลลาร์ตอนนั้น และเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผม เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไป แต่น้องชายของคุณเพิ่งบอกให้คุณออกไปใช่ไหม หู ถ้าเป็นผม ถึงแม้จะมีเงินอีก หกสิบ กว่าดอลลาร์อยู่ในกระเป๋า ผมก็คงมองแรงใส่เขาทั้งสัปดาห์เลย ผมเดาว่าพี่น้องมนุษย์คงไม่อินกับเรื่องการเก็บสะสมและให้ความสำคัญกับจะว่าอะไรดีล่ะ การเสียสละละมั้ง ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งแต่ไม่เคยไปถึงไหน บางทีปัญหาอาจไม่ใช่วงล้อ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองเล็กๆของคุณมากกว่า คลิปนี้เกี่ยวกับวิธีที่เรามองตัวเอง และเชื่อฉันเถอะว่าทุกคนมีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด จิตใจที่มองโลกในแง่
A negative mind will find any way to make the world fit his priors.
ลบจะหาหนทางเพื่อ ทำให้โลกสอดคล้องกับ สิ่งที่เขาเชื่อ ถูกต้อง
Right. So if you go into a situation Mm-hmm.
ดัง นั้นถ้าคุณเข้าไปในสถานการณ์ใดก็ตามด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณจะไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่ต้องการแตกสลายมีข้อบกพร่อง
adamant that you are unlovable, unwanted, broken, flawed, insufficient, Mm-hmm.
ไม่เพียง พอคุณจะจัดการบิดเบือนความเป็นจริง
you will manage to warp reality to be able to fit what you already believe.
เพื่อให้เข้ากับสิ่งที่คุณ เชื่ออยู่แล้วใช่เลย
Right.
ถ้าผมคิดว่าผมเป็นแฮมสเตอร์ที่เศร้าและไม่มีขนมแล้ว จักรวาลก็จะทำให้ผมไม่มีวันเห็นของหวานอีกเลยหรอ แล้วตอนนี้ผมต้องทำให้ความคิดของผมบริสุทธิ์เหมือนเดิมใช่ไหม ก็นะ เคยพยายามคิดเชิงบวกหลังจากติดอยู่ในกรงเดิมหลายชั่วโมงไหมล่ะ แต่เฮ้ย ถ้าการปรับมุมมองเล็กๆน้อยๆหมายถึงขนมมากขึ้น บางทีมันอาจจะถึงเวลาที่จะอัปเกรดแล้วก็ได้นะ คุณจำเรื่องลูกคนรวยที่ยืนยันว่าตัวเองโตมาในครอบครัวชนชั้นกลางได้ไหม กลายเป็นว่าพวกเขานำหน้าอยู่สองก้าว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าที่ที่คุณตั้งกรงของคุณอาจส่งผลต่อจำนวนเงินที่คุณจะมีในอนาคต มาหาคำตอบกันว่าเพื่อนบ้านของคุณอาจเป็นอาวุธลับในการสะสมขนมมากขึ้นได้ยังไง มีการศึกษา
There was a study where they looked at kids from similar economic backgrounds, aka how much money they made growing up, and then how much money they went on to earn as adults.
หนึ่งที่ดูเด็กที่มีภูมิหลัง ทางเศรษฐกิจคล้าย กันนั่นคือ รายได้ที่พวกเขาสร้างในวัยเด็ก และรายได้ที่พวก เขาหาได้เมื่อเป็นผู้ใหญ่แต่มีความแตกต่างสำคัญอย่างหนึ่งกลุ่ม
But there was one key difference.
ตัวอย่างหนึ่งมาจากเมืองที่
One study group was from a town where people made more money and they interacted with more people who made more money.
ประชาชนมีรายได้มากกว่า และมีปฏิสัมพันธ์กับคน ที่มีรายได้ มากกว่าส่วนในกลุ่มนั้น ตรงกันข้ามผลลัพธ์จะเป็นยังไงกลุ่มเด็กๆที่เติบโตในย่านซึ่งมีคนรวยมากกว่ามีรายได้สูงขึ้นกว่า
The other was the opposite. What was the result? The group of kids that grew up in a neighborhood with more rich people had a thirty-three percent higher income by thirty-five.
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุสามสิบห้า ปีระดับสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมของครอบครัวคุณไม่ใช่ตัวบ่งชี้อันดับหนึ่งของรายได้ในอนาคตของคุณ
That is wild. The socioeconomic status of your own family is not the number one indicator of your future income.
จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ เรียกว่าความเชื่อมโยงทาง เศรษฐกิจซึ่งหมาย
In fact, it's actually this thing called economic connectedness, which means how many rich people and poor people live by you, and thus you can become friends with.
ถึงจำนวนคนรวยและคนจนที่อาศัยอยู่ ใกล้คุณ และด้วยเหตุ นี้คุณจึงเป็นเพื่อนกับพวกเขา ได้ดัง นั้นถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้น ให้พิจารณา
So if you want to make more money, watch who you surround yourself with, but also where you live.
ว่ามีใครอยู่ รายล้อมคุณและที่ สำคัญคือคุณ อาศัยอยู่ที่ไหน คุณกำลังบอกฉันว่าการออกไปเที่ยวกับแฮมสเตอร์ที่ดูดีและได้กินอาหารดีทำให้ผมรวยขึ้นในอนาคตอย่างนั้นหรอ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยล่ะ สงสัยจังว่าทำไมเพื่อนๆของผมยังคงกินเมล็ดพันธุ์ลดราคาอยู่ คงถึงเวลาที่ผมต้องไปพูดคุยกับแฮมสเตอร์ฝั่งตรงข้ามของร้านขายสัตว์เลี้ยงแล้วสินะ เอาล่ะ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าจะรวยต้องซื้อบ้านในที่ที่คนรวยอยู่ แต่ที่สงสัยคือแฮมสเตอร์ที่ไม่มีคะแนนเครดิตจะได้สินเชื่อที่อยู่อาศัยหรืออย่างน้อยรถคันเล็กๆได้ยังไง หาแฮมสเตอร์ไม่ขับรถหรอ โอ้เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนล่ะ ผมคิดว่าคนนี้น่าจะช่วยเราได้ ไม่มีบัตรเครดิตเลยแบบว่าไม่ใช้บัตรเครดิตทุก
No credit cards at all, like zero credit cards?
ประเภทเลยหรอแล้วจะเช่ารถยังไงจะสร้างเครดิตได้ยังไงจะใช้ชีวิตยังไงถ้าคุณ
How do you rent a car? How do you build a credit? How do you live in a life that you can't even have a credit?
ไม่มีเครดิตเลยมี เหตุผล เพียงข้อเดียวในการสร้างเครดิตคือ
There's only one reason to build credit, and that's to borrow money.
เพื่อกู้ยืมเงินถ้าคุณไม่วางแผนที่จะ กู้ยืมเงิน
If you don't plan to borrow money, you don't need to build credit.
คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องสร้างเครดิตแล้ว เรื่องอย่างการจำนองล่ะ
Well, what about like a mortgage?
คุณขอสิน เชื่อด้วยการประเมินเครดิตโดยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อได้โดยไม่ต้องมีคะแนนเครดิตเลย
Well, you can get a mortgage with manual underwriting with a zero credit score.
การประเมินเครดิตโดยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อคืออะไรการประเมิน
What is manual underwriting?
เครดิตโดยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อเป็น
Manual underwriting is the way mortgages were done when I got in the real estate business in nineteen seventy-eight.
วิธีที่เคยใช้ในการ ขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยเมื่อฉัน เริ่มต้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในปี
They actually look at the human being and say, do you have a job?
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปด พวกเขาจะดูที่ ตัวบุคคลและถามว่าคุณมีงานทำ
They verify the job.
ไหมจากนั้นก็จะตรวจสอบการทำงานของคุณรายได้ของคุณเท่าไหร่พวกเขาจะตรวจสอบรายได้กับนายจ้างของคุณ
What is your income? And they verify the income with your employer. Verify your deposit, the V O D.
ตรวจสอบการ ฝากเงินหนังสือ รับรองยอดเงินฝาก
And so we find out if you have the money for the down payment in the bank.
ธนาคารแล้วเราจะรู้ ว่าคุณมีเงินสำหรับ จ่ายเงินดาวน์ให้ธนาคารไหมพวกเขาจะตรวจสอบเอกสารและพิสูจน์ว่า
They actually go through the documents and prove that the person is financially able to buy a house.
บุคคลนั้นมีความสามารถ ทางการเงินเพียงพอที่จะ ซื้อบ้านได้ คุณทำได้แม้ว่าคะแนน
You can do that with a zero credit score.
เครดิตจะเป็น ศูนย์ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องมีคะแนนเครดิตถ้าคุณจะทำสิ่งต่างๆในสมัยก่อนหรอ การประเมินเครดิตโดยเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อ ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุณย่าทวดของฉันเคยทำเมื่อท่านกำลังแลกเปลี่ยนสิ่งของกับเครื่องนอนเลย ดูสิ ผมพร้อมสำหรับสไตล์วินเทจแล้ว และถ้ามันจะทำให้ผมได้บ้านที่มีพื้นที่เพิ่มสำหรับอุโมงค์ของผม บางทีผมอาจจะลองดูนะ ขอบคุณที่รับชมช่วงเวลาแห่งภูมิปัญญานี้กับผม ถ้าอยากดูเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย สวัสดี ซี อี โอ สุดที่รักและเพื่อนๆแฮมสเตอร์ของผม พร้อมจะดำดิ่งเข้าสู่ดราม่าและปัญหาของคนรวยกันไหม วันนี้ผมจะมาพูดถึงไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตกัน อย่างแรกเลย เรามีมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่พยายามบอกว่าผมคิดเล็กไป แล้วเราจะมาค้นพบความลับของความสำเร็จ ซึ่งบอกใบ้ไว้ก่อนเลย ว่าไม่เกี่ยวกับการมีทรัพย์สินมรดกหรือนางฟ้าแม่ทูนหัว คว้าข้าวโพดคั่วของคุณมา เพราะได้เวลามาเรียนรู้สักเรื่องสองเรื่องแล้ว คุณกำลังนั่งชิลกับเพื่อนมหาเศรษฐีของคุณ ไม่ได้ทำอะไรเลยและเขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย นายคิดเล็กไป เออขอโทษนะ พูดแบบนั้นใส่ผมทำไม ผมไม่ได้ขอคำวิจารณ์ชีวิตพร้อมกับขนมชิ้นนี้นะ แต่พอกระพริบตาครั้งหนึ่งเงินล้านก็วางอยู่บนโต๊ะ แล้วก็แหมบางทีเขาอาจจะพูดถูกก็ได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลามหาเศรษฐีพูด คุณอาจจะกรอกตาก่อนก็ได้ แต่ควรฟังไว้ให้ดี เอาล่ะ เรามาฟังกันเถอะ
I have a good friend, Bill Perkins, and he's like a billionaire.
ผมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อ บิลเพอร์กินส์ และเขาเป็นมหาเศรษฐี
We're walking along on his little mansion, and he just stops, looks at me and goes, do you think that you've been investing in a small business for so long that small has affected your thinking?
เรากำลังเดินอยู่ที่ คฤหาสน์เล็กๆของเขา เขาก็หยุดมองผมและ พูดว่านายคิดไหมว่า นายลงทุนในธุรกิจ เล็กๆมานานจนความ คิดเล็กๆนั้นมันเข้ามาอยู่ในแบบแผนความคิด ของนายแล้ว และผมก็หยุดคิดสักครู่
And I paused for a second and I was like, I don't know.
จากนั้นก็คิดว่า ไม่รู้สิ ฉัน ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่อง นี้แล้วล่ะและแทนที่จะพูดแก้ตัว
I have to think about that. And instead of getting defensive or feel judged, and he was judging me.
หรือรู้สึกว่าถูกตัดสินและเขาก็ กำลังตัดสินผมอยู่เขา
He was like, you are thinking small.
พูดว่านายคิดเล็กเกิน ไปมันไม่ใหญ่ พอและนายกำลัง
It's not big enough and you're wasting your time.
เสียเวลา และผมอาจจะ รู้สึกว่าใครกันนะที่มา
And I could have felt like, who is this man to tell me all this?
พูดแบบนี้กับผม คง ดีน่าดูเลยในเมื่อนายเป็น มหาเศรษฐีนี่
Must be nice when you're a billionaire. But instead, I did the opposite.
แต่แทนที่จะทำอย่าง นั้นผมก็ทำตรงกันข้าม
I was like, God, I think he's right.
ผมคิดในใจว่าพระเจ้า ฉันคิดว่าเขาพูดถูกนะ
Let me think on this. And I came back and brought him something else.
ฉัน ขอลองคิดเรื่องนี้ดู จากนั้น ผมก็กลับมาหาเขา
And we did a business together where he gave me three million dollars and I invested a couple million of my own.
พร้อมสิ่งใหม่แล้วเราทำธุรกิจ ร่วมกันเขาให้เงินผมสามล้าน ดอลลาร์และผมก็ลงทุนด้วยเงินของตัวเองอีก สองสามล้านและในตอนนี้เรา
And now we're building this huge thing.
กำลังสร้างสิ่งที่ใหญ่โต ทุกอย่างคงไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีการ
That never would have happened without judgment.
ตัดสินใจที่ดี ผมรู้ว่าพวกเราบางคนอาจแค่อยากกินของว่างที่เหลืออยู่ระหว่างรอจ่ายค่าเช่า ดังนั้นก็ไม่มีเวลาที่จะคิดการใหญ่หรอก แต่เมื่อมีคนที่มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาคุยกับคุณ ก็ลองกลืนความถ่อมตนของคุณลงไปแล้วลองฟังดูสิ ใครจะรู้ว่าการถูกวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆจากอภิมหาเศรษฐีอาจทำให้ธุรกิจของคุณกลายเป็นบุฟเฟ่ที่กินได้ไม่อั้นก็ได้ ดังนั้นคิดให้ใหญ่และฝันให้ใหญ่กว่าเดิม เหล่าเพื่อนแฮมสเตอร์ทั้งหลาย เอาล่ะ มาพูดกันจริงๆเกี่ยวกับความสำเร็จเถอะ มันไม่ใช่เรื่องของการเกิดมาเป็นอัจฉริยะหรือหาวิธีโกงลับๆในการเข้า snack bar ไม่เลย ไม่มีทางลัดในที่นี้ ไม่งั้นคุณจะต้องวิ่งอยู่บนวงล้อไปเรื่อยๆจนไปไม่ถึงไหน กลยุทธ์ที่แท้จริงในการประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามคืออะไร มาพบกับคำตอบในคลิปต่อไปกันเถอะ
To be successful at anything,
ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งใดก็ตาม ความจริงคือ
the truth is you don't have to be special.
คุณไม่จำเป็นจะต้องพิเศษ เพียงแค่คุณ
You just have to be what most people aren't.
ต้องมีในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มี นั่นคือความสม่ำเสมอมุ่ง
Consistent, determined,
มั่น และพร้อม
and willing to work for it.
ที่จะทำงานหนักไม่มีทางลัด
No shortcuts.
โอ้งั้นความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นคนพิเศษ หรือต้องค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมโล่งอกไปที เกือบจะสั่งซื้อหนึ่งในคู่มือเป็นเศรษฐีใน สามสิบ วันพวกนั้นแล้ว กลายเป็นว่าความลับนั่นคือแค่การมาทำงาน ทำงานอย่างหนักและมีความต่อเนื่อง สนุกดีเนอะ มันเหมือนกับการพยายามแงะเปิดวอลนัทด้วยมือเปล่า ทั้งเจ็บปวดและช้า แต่เฮ้ยมาสู้กันต่อไปเถอะ แล้วบางทีสักวัน เราทุกคนอาจจะได้อาศัยอยู่ในกรงหรูๆก็ได้นะ ขอบคุณที่รับชมแฮมสเตอร์คริปโตสำหรับความรู้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วพบกันในคลิปต่อไป และจำไว้ว่าแฮมสเตอร์คือพลัง หนึ่งเดียวสู่ทั้งปวง ทั้งปวงสู่หนึ่งเดียว บ๊ายบาย